เฮ้
อา
ย
อา คลายเครียดกันนิดหนึ่ง
นี่
คลายเครียดกันนิดหนึ
อืมอา
่งอา
แต่ว่าเอ่อ
เออ
วันนี้ สิบเอ็ด โมง มีใครได้ดูเปล่า ดูข่าวคุณทักษิณเปล่า?
อ๋อ อ๋อ
เออ
อาจิ๊บเล่าหน่อยจิ๊บเล่าหน่อย
โอ้ตั้งแต่สิบโมงแล้ว โอ้ตั้งแต่
อืม
เอ่อ คุณทักษิณเนี่ยไปที่ศาลอาญาตอน เก้าโมงครึ่ง นะครับ แล้วก็ศาลเนี่ยมีการอ่านคำพิพากษาคดีที่คุณทักษิณเนี่ย
อืม
เอ่อ ถูกกล่าวหา
อืม
นะ โดยอัยการสูงสุดว่าผิด
อืม
สอง ข้อหาคือมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับพรบคอม กรณีที่ไปให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลี แล้วมีเนื้อหาบางส่วนที่เข้าข่ายพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็คดีนี้มันเกิดมาตั้งแต่ปีห้าแปด
อืม
แล้วครับ คือ คือเหตุการณ์เปิด เกิดปีห้าแปด
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นมันรัฐประหารเนาะ มันก็มีความพยายามที่จะ
อืม
เอ่อ มีแรงกดดัน ทนายความวิญญัติชาติมนตรีใช้คำนี้นะ มีแรงกดดันให้ตำรวจและอัยการเนี่ยเร่งทำคดีนี้ ก็เป็นชะงักปักหลังคุณทักษิณมาตั้งแต่ปี ห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
เอ้ย เอ้ย ห้าเก้า ห้าเก้า
อืม
ห้าแปดห้าแปด
ห้าเก้า นะครับ ห้าแปด แล้วก็ประมาณ
ห้าเก้าก็อือ
ห้าเก้า อะครับ ประมาณ ห้าเก้า เนี่ยก็ก็เริ่มมีการทำคดีขึ้นมา
อืม
ทีนี้คุณทักษิณกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยปี หกหก ใช่ไหมครับ ปี หกหกเนี่ย
อืม
ทางอัยการมีการ เอ่อ แจ้งข้อกล่าวหาคุณทักษิณนะ แล้วก็ต่อมาปี หกเจ็ด ศาลมีคำสั่งฟ้องคุณทักษิณในคดีนี้ผิดมาตรา
อืม
หนึ่งร้อยสิบสอง
อืม
กับผิดพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ
อืม
พอสั่งฟ้องปุ๊บ
อืม
ก็เข้าสู่กระบวนการของศาล
อืม
คุณทักษิณได้รับการประกันตัวออกมาด้วยเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ
อืม
จากนั้นก็มีการ
ห้ามเดินทางออกนอกประเทศอา
อ
ไต่สวน
ใช่
ื
ใช่พิจารณาค
ม
<clears throat>
ดีปี หกแปด ใกล้ๆนี่เองพี่แขกพี่เก๋พงษ์ แล้วก็มีคำพิพากษาในวันนี้ ก็สรุปสุดท้ายทั้งหมดศาลมีคำพิพากษายกฟ้องนะครับ ยกฟ้อง
อืม
คือทนายความวิญญัติให้เหตุผลว่า
อือ อืม
เอ่อ ให้ ให้ ให้ข้อมูลนะครับว่าศาลเนี่ยชี้ว่าโจทก์ก็คืออัยการน่ะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคลิปที่นำมาเป็นหลักฐานเนี่ยเป็นคลิปตัดต่อหรือไม่นะ แ
อืม
อืม
ต่ว่าพิพากษาเต็มเนี่ยเห็นเมื่อกี้เพิ่ง เพิ่งทยอยออกมาแล้ว มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ไปบ่งชี้ว่าทำไมศาลถึงยกฟ้องนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือตัว
อืม
ตัวคลิปแหละมันไม่สามารถที่จะไป ไปยืนยันได้ว่า เอ่อ เป็น เป็น เป็นคลิปตัดต่อหรือว่าคลิปเต็มทั้งหมด เพราะว่าจริงๆแล้วศาลก็เหมือนยกประโยชน์ให้จำเลย คือทนายความใช้คำนี้เนาะ มัน มัน มันอาจจะมีเนื้อหามากกว่านี้นะ
อืม
แล้วก็มีอีกหลายเหตุผลจริงๆ
อืม
ขออภัยที่ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดทั้งหมด เพราะว่าเห็นเอกสารข่าวเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ใช่ๆ เนี่ยพี่พยายาม พี่พยายามอ่านอยู่เหมือนกับ ก็คือแบบว่า มันเป็นแบบว่ามีพยานโจทก์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาที่โจทก์นำไปเป็นพยานเพียงแค่ปากเดียวเท่านั้น
อืมๆครับ
กับบุคคลภายนอกที่โจทก์อ้างมาล้วนแต่เข้าร่วมชุมนุมขับไล่จำเลยทางการเมือง
อา
อันส่อสื่อให้เห็นว่าเป็นผู้มีอคติต่อจำเลย
ครับ
จึงมีข้อสงสัยถึงความเป็นกลาง
อื้อฮือ
จึงต้องรับฟังด้วยความระมัดระวัง
ครับ
อืม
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 และที่สำคัญก็คือว่าความจริงพยานต่างเห็นว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ จะสั่งฟ้องจำเลยได้เพราะคลิปวิดีโอของกลางไม่อาจยืนยันได้ว่าเป็นต้นฉบับ ทั้งไม่สามารถสืบหาบุคคลที่นำคลิปลงเผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ และเมื่อนำไปส่งใน
อาใช่
Facebook YouTube แล้วนะครับ บุคคลที่นำมาเผยแพร่ซึ่งเป็นคนที่ได้รับคลิปมาตั้งแต่แรกรู้เข้าใจตรงกันว่าจำเลยให้สัมภาษณ์โจมตีการยึดอำนาจและรัฐประหาร พาดพิงถึงสุเทพฐานชั้นผู้ใหญ่และองค์ประกอบเท่านั้น ไม่ได้เข้าใจว่าถ้อยความนั้นพาดพิงหรือพาดพิงถึงเบื้องบนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อื
อืม
ม
ครับ
อืม
อืม
ครับ อ่า
ครับ
อ่า
ก็เราไม่มีความรู้ทางกฎหมาย
อืม
สิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็คือโล่งอก
อืม
อืม
ไม่แต่ว่าคราวนี้เนี่ยต้องถามว่าทางอัยการจะอุทธรณ์หรือเปล่า หรือว่านี่เป็นเพียงแค่ศาลชั้นต้น
อืม ศาลชั้นต้น
อ๋อ
ใช่ ๆ
อ้าว ยังไม่จบเหรอครับ?
สิ่งที่จะต้อง สิ่งที่จะต้องลุ้นกันต่อไปค่ะ
เออ
คืออัยการเนี่ยมีสิทธิ์ อ่าจะอุทธรณ์ภายใน
อืม
สิบห้า วัน
อืม
ใช่
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นภายใน สิบห้า วันเราก็ต้องมารอดูนะคะว่าอัยการน่ะจะอุทธรณ์ไหม
อืม
ถ้าอัยการไม่อุทธรณ์ก็จบ ถ้าอัยการอุทธรณ์ก็สู้คดีต่ออีกศาลหนึ่ง
ก็ก็ไปสู้กันต่อเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าในคำวินิจฉัยของศาลที่บอกว่าหาพยานมายืนยันไม่ได้ บอกไม่ได้ว่าเป็นคลิปจริงหรือไม่ แสดงว่าภายใน สิบ
อืม
อืม
ห้า วัน จะต้องหามาให้ได้นะ ที่เป็น
ใช่
เป็นหลักฐานที่คุณจะไป
อา
ใช่
ฟ้องต่อศาลอุทธรณ์ต่อไปได้ไง
ใช่
อืม
อ่า มันก็จะเป็นเงื่อนไข แต่ว่ามีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้า เอ่อ เมื่อศาลยกฟ้องอะค่ะ คุณทักษิณจะสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้
โอ้
อ๋
อ๋อ
แสดงว่าคุณทักษิณจำได้ไหมว่าพยายามที่จะไปคุยกับอันวาจะไป
อ
อืม
ตอนนั้นจะไปตะวันออกกลาง
จะไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์นะ
กับทรัมป์
อา
คะ ที่ชีคจากกาตาร์เนี่ยเชิญมาก็เดินทางออกนอกประเทศไม่ได้
อืม อืม
เอ่อ ตอนที่ไปคุยกับอันวาครั้งแรกสุดนะที่ขออนุญาตศาลและศาลอนุญาตให้ไปอ่ะ ตอนนั้นอยู่ในช่วงที่เดินสายหาเสียงนายกอบจ.
อืม ใช่ใช่
เชียงใหม่เชียงราย ก็ไปเจอกันในดินแดนอันไม่ปรากฏว่าเป็นดินแดนของประเทศใดประเทศหนึ่ง
อืม ๆ
ที่ไปเดินทางทะเลป่ะ
จำได้ปะ เออ คือเหมือนไปลอยคอแบบไปลอยเรืออยู่นะนั่งเรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ นั่งเรือไปอย่างเงี้ย
เพราะว่ายังติดข้อจำกัดนะคะว่า
อืม
อืม
ห้าม ห้ามไปเดินทาง
อืม
แล้วพอชีคจากกาตาร์ส่งจดหมายเชิญนะคะ ให้คุณทักษิณนะไปเจอกับโดนัลด์ทรัมป์ คุณทัก เอ่อ คุณทักษิณไม่ได้รับอนุญาตจากศาลให้เดินทางออกจากต่างประเทศเอ้ย ให้
อืม
อืม
เดินทางไปต่างประเทศก็เดินทางไม่ได้ แต่วันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกนะคะ
อืม อืมอืม
เอ่อจนกว่าจะอีก
อืม
สิบห้า วันว่าศาล เอ่อ อัยการจะอุทธรณ์หรือไม่คุณทักษิณก็สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้
อืม อืม นะครับแต่คราวนี้เนี่ย
อ๋อ แต่ว่าวันนี้ทนายความบอกว่า เอ่อในช่วงเวลาที่
ว่าไงครับ
คือผู้สื่อข่าวถามประเด็นเรื่องต่างประเทศด้วยเหมือนกัน พี่เกศ พี่แขก และพงษ์ว่าเนี่ย
อืม
อย่างงี้คุณทักษิณก็ติดปีกบินไปไหนต่อไหนได้แล้วสิเนาะ อ่า ทนายก็บอกว่า ก็ในระยะใกล้นี้คุณทักษิณยังไม่มีแพลนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็มีการถามด้วยว่า
อืม
เอ๊ะ คดีในวันนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อคดีที่จะมีคำสั่งในวันที่ เก้า กันยายนที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเปล่าเรื่อง
อันนั้นคือเอ่อ เรื่องชั้น สิบสี่ ใช่ไหม?
อืม
ใช่ทนายความก็บอกว่าไม่เกี่ยวกัน
อืม
อย่าเอามาโยงกันว่าถ้า
ไม่เกี่ยวกัน กันอย่ามาโยงกัน
บวกเป็นบวกคดีนี้ คดีนู้นจะเป็นบวกด้วยเหมือนกันอย่าเอามาโยงกัน
คนละศาลด้วยเหอะ
คนละศาล
ใช่ครับคนละ
อืม
ศาล
ศาลเลย
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง ไม่ใช่ศาล ไม่ใช่ศาลยุติธรรมอันนี้นะ อันเนี้ยเป็นศาลชั้นต้น
อืม
ศาลอุทธรณ์ แล้วก็ศาลฎีกา
อืม
ส่วนศาล เอ่อ ฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองนั้นเป็นศาลทางการเมืองนะคะ
อืม ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
คือจัด จัดได้ว่าเป็นองค์กรอิสระอย่างหนึ่ง
อืม ถูกต้อง เพราะว่ามัน
ค่ะ
ม
อา
คือศาลฎีกานักการเมืองเพิ่งเริ่มมาจากสมัยนี้เองนะครับ สมัยรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
อืม
ที่เราต้องการคนดี
ค่ะ
จำได้ไหมครับ
อันเนี้ย
อืม
อ่า ถ้าเราดูภาษาอังกฤษอะมันจะชัดเจนกว่า อย่าง เอ่อ เมื่อวานที่พี่แขกเขียนเรื่อง เอ่อ judicial เอ่อ activism ซึ่งภาษาไทยอะแปลว่าตุลาการภิวัตน์ไง
อืม
อืม
อะพอเป็นแบบ
อืม
activism อะ เราจะเข้าใจเลยนะว่าสิ่งเนี้ยไม่ใช่กระบวนการตุลาการ ที่เป็นบริหารตุลาการนิติบัญญัติเข้าใจเปล่า อันเนี้ยเป็น
อืม
อืม
ตุลาการในเชิงการเมือง
ในการจะฟังเป็น
ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ
อืม
อ่า แล้วพี่แขกก็ขยายความแล้วว่า ตุลาการภิวัตน์ในบางประเทศเนี่ยทำให้ประชาธิปไตยเข้มแข็งขึ้นเช่น
อืม
ที่ประเทศอินเดีย
อืม
อะ
อืมอือ
หรือในเยอรมัน
ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เยอรมันก็มีศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
อืม ใช่
อ่า มันขึ้นอยู่กับว่า อ่า ไอ้ judicial activism นั้นน่ะถูกใช้ไปแบบไหน
อืม
ถูกคานอำนาจด้วยพลังของประชาสังคมอย่างไร
อืม
และทำงานเพื่อคานอำนาจ อำนาจของ อำนาจรัฐอะ
แค่ไหน
แค่ไหน
อืม ๆ อื
แบบเป็น
อืม
ม
ทำในทางบวกหรือทางลบ
อืม
แต่ในหลาย ๆ ประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อ ประเทศกำลังพัฒนา เช่น ประเทศในแอฟริกา หรือประเทศอย่างกัมพูชา
อือฮึ
หรือประเทศไทยเนี่ยค่ะ ในตำราต่างประเทศอะ ก็จะบอกว่านี่เป็นเคสของตุลาการภิวัตน์ที่ทำให้ประชาธิปไตยอ่อนแอ
<chuckles> อืม
ในภาษาอังกฤษอะมีคำว่า de democratization
อืม
De นะ
ครับ
De แปลว่าเอาออก devalue อย่างเงี้ย
อืม
การลดทอนคุณค่าของสิ่งนั้น ใช่ไหม
อืม
ครับ อืม
Deconstruct การรื้อถอนโครงสร้าง construct แปลว่าโครงสร้างใช่ไหม construction แปลว่าโครงสร้างใช่ไหมคะ
อา ครับ
Deconstruction ก็แปลว่าการถอดรื้อโครงสร้าง
อืม
ฉันใดก็ฉันนั้น กระบวนการ judicial activism หรือกระบวนการตุลาการภิวัตน์
อืม
เช่น การมีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะ
<clears throat>
ในหลาย ๆประเทศเนี่ยก่อให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า
อืม
de democratization คือการถอดถอนเอา
อืม
ลักษณะของการเป็นประชาธิปไตยออกจากสังคมหรือทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยมันถดถอย
ออก อืม
มันอ่อนแอเป็นเช่นนั้น
อืม
อืม
อืม ครับ
ครับนะแต่ว่า
เพราะฉะนั้น เราต้องแยก
อือฮึ
เราต้องแยกประเภทของศาลออกจากกัน วันนี้นะคะ คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยอยู่ในศาล
เยอะ
ศาล traditional ก็แล้วกัน ศาลประเพณีนิยม
อืมๆ
อ่า แต่ว่าคดีเรื่องชั้น
อืม
สิบสี่ นั้นอยู่ในศาลที่เป็นมิติทางการเมือง
การเมือง
และ
อืม
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักเกณฑ์ของศาลทางการเมืองจะเน้นการใช้วิจารณญาณของตุลาการ
อืม
อาครับ
ครับๆ
คือมองเรื่องความสุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่เป็นที่ประจักษ์ การประเมินคุณค่าของหลักฐานไป เอ่อ ผู้ร้องผู้ถูกร้องเนี่ยขึ้นอยู่กับ
อืม
ระบบคุณค่าและวิจารณญาณของผู้เป็นตุลาการ และผู้เป็นตุลาการนั้นไม่ใช่จบนิติศาสตร์หรือเป็นผู้พิพากษานะ
อืม อืม
อ่า ใน ในอย่างพี่แขกสมมติว่าพี่แขกก็สามารถเอาตัวเองไปสมัครเป็น เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้
ตุลาการ
ถ้าเข้า
อืม
อา
เข้าเกณฑ์น่ะ ถ้าเข้าเกณฑ์ของเขา เช่น เอ่อ ถ้าเป็นนักวิชาการต้องมีตำแหน่งศาสตราจารย์ อย่างเงี้ยอย่างอาจารย์สิริพันธ์น่ะอาจารย์สิริพันธ์ก็สมัครเป็น
อืม อาจารย์ศิริพันธ์
เอ่อ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดยที่เป็นอาจารย์รัฐศาสตร์ เห็นไหม
อืมครับ
อืม
อะ
อืม ครับ
ขณะ
อืม
แต่ว่าวันนี้วันนี้เฟส
เดียวกันนะครับ ก็มีคน
หนึ่ง เขาก็ช็อตฟีลหน่อยนะ
<unintelligible>
ช็อต
ใคร
ยังไงอะ
ฟีลหลังที่ศาลมีคำสั่งออกมา
<chuckles> เฟส หนึ่งเฟส หนึ่ง
<laughs> เอ่อ ถึงแม้ว่าเฟส หนึ่ง จะได้ลูกหลานกลับบ้านไปแล้ว หนึ่ง คนเมื่อวานนี้ แต่ว่าวันเนี้ยพอศาลมีคำสั่งออกมา
อ๋อลูกหลานโรมอะเหรอ
<laughs> ลูกหลานลง เอานกหวีดใส่มือ
ลูกหลานลง
หนึ่ง เออ เฟส หนึ่ง เขาก็แบบ เขาก็แบบคาดหวังเนาะว่าแบบพ่อใหญ่จะโดน หนึ่งหนึ่งสอง อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเนี่ย
อา
อืม
พอ พอผลมันออกมาแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เฟส หนึ่ง อะช็อตฟีล ทีนี้มันมีเพจหนึ่งครับคุณแม่คุณน้า
อืม
จี๊บ เอ่อ เพจตุ๊ดรีวิวเขาบอกว่า โอ้โฮ เนี่ย เอ่อพ่อใหญ่รอด
ตุ๊ดรีวิวนี่เฟสหนึ่งเหรอ เฟสสอง
เออ เพราะตุ๊ด ตุ๊ดรีวิวเขาบอกว่า เนี่ย เอาพ่อใหญ่แบบรอดแบบเนี้ยเนี่ย อิ๊งชินน่าจะไปดีลมาเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย แบบเนี้ย สัญญาณน่าจะเป็น สัญญาณน่าจะโอเคแหละเออ
ดีลอะไรอะ
เดี๋ยว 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 ขอทุกคนอยู่ในความสงบสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ
อ่า พี่แขกในฐานะนักประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม
พี่แขกถูกฝึกมาให้ทำอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
ประเมินคุณค่าหลักฐาน สิ่งที่นัก
อา
อา
ประวัติศาสตร์ต้องเรียนนะคะ เวลาที่เราจะเขียนเรื่องในอดีตนะคะ เราจะต้องใช้หลักฐาน
อืม
หลักฐานแบ่งออกเป็นสองแบบ
อืม
คือหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นต้น เช่น พี่แขกอะจะเขียนประวัติของคุณธีรัตน์รัตนเสวีหลักฐานชั้นต้นคือสัมภาษณ์คุณธีรัตน์
อืม
อันนี้เป็นหลักฐานชั้นต้น
อืม
อืม
ซึ่งหลักฐานชั้นรองก็คือไปสัมภาษณ์ผู้ร่วมงาน สัมภาษณ์พ่อ
อืม
อืม
แม่ หรือไปดูว่าที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาเนี่ยมีการเขียนบันทึกอะไรเกี่ยวกับคุณ
อืม
ถึงธีรัตน์ไหมเออ
ธีรัตน์ไว้บ้างอ่าหลักฐานชั้นต้น
เออ
หลักฐานชั้นรอง ดังนั้น
อา
เวลาที่สิ่งเนี้ยสามารถเอามา แอพพลาย ใช้กับการทำงานข่าวก็ได
กับ ใช่ มัน Journalistic Standard อยู่แล้ว
้ อ่าสามารถเอามาประเมินใช้กับการประเมินคุณค่าของงานเขียน
อืม
ในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้
เออ
ทีนี้พี่แขกจะลองใช้วิธีวิทยาทางประวัติศาสตร์ที่พี่แขกเรียนมาประเมินคุณค่าสิ่งที่ตุ๊ดรีวิวเขียน ข้อที่หนึ่ง
อะฮะ
ตุ๊ดรีวิวคือใคร
อืม
ข้อที่หนึ่งนะอ่ะเราจะประเมินว่าสิ่งที่เขาเขียนมีค่าน่าเชื่อถือแค่ไหนหนึ่งตุ๊ดรีวิวคือใคร
อืม
ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
อืม อืม
สองตุ๊ดรีวิวเนี่ยทุกงานงานเขียนทุกชิ้นของเขามี accountability ต่อใคร
อืม
อา
สามสิ่งที่เขาเขียน generate รายได้จาก monetization ของแพลตฟอร์มใช่หรือไม่
อืม
เพราะฉะนั้นงานเขียนของเขาไม่ได้ถูกประเมินด้วยคุณภาพ
อืม
แต่ถูกประเมินจากปริมาณของยอดวิวอันนำมาซึ่งรายได้ใช่หรือไม่
อืม
อ๋
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยเขียนขึ้นมาบนเฟรมแบบไหน
อ
เฟรมของเขาก็ไม่ได้เขียนอย่างคุณกรุณาบัวคำศรีคุณกรุณาบัวคำศรีเนี่ยงานของเขาเป็นงานระยะยาว
อืม อืม
ถ้าเขาเขียนอะไรชุ่ยๆอ่ะงานระยะยาวที่เขาจะต้องไปอยู่ในไทย
อา อืม
พี บี เอส งานที่เขาจะต้องไปดีลกับสำนักข่าวต่างประเทศ งานที่เขาจะทำ documentary ที่อาจจะมีคนดูจากทั่วโลกก็จะไม่ดูละ
อืม
ดังนั้นน่ะ
อืม
ใช่
กรุณาก็จะไม่ไม่ฆ่าตัวตายด้วยการเขียนอะไรชุ่ยๆ แต่ว่าเพจอย่างตุ๊ดรีวิวซึ่งไม่มีชื่อจริง
อืม
ไม่มีนามสกุลจริง ไม่มีสังกัด ไม่มีความรับผิดชอบ accountability ต่อภาคส่วนอื่นใดบนโลกใบนี้
อืม อืม
นอกจากยอด engagement อันเป็นที่มาของรายได้จากแพลตฟอร์ม จึงไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงความน่าเชื่อถือของตัวเองในระยะยาว
เออ
ข้อถัดมานะคะ
อืม
แหล่งข่าวของตุ๊ดรีวิวคือใคร ตุ๊ดรีวิวเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือจนสามารถเข้าถึงแหล่งข่าวในระดับศาลรัฐธรรมนูญไหม
อืม
อืม
สามารถเข้าถึงแหล่งข่าวในระดับที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไหม สามารถเข้าถึงแหล่งข่าวในระดับที่เป็นบุคคลที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องพิจารณาเมื่อวานไหม
อืม
ตุ๊ดรีวิวสามารถเข้าถึงแหล่งข่าวที่เป็นนักการเมืองระดับสูงได้ไหม
อืม
ตุ๊ดรีวิวสามารถเข้าถึงแหล่งข่าวอันเป็น
อืม
inner circle ขององคาพยพทาง
อืม
อืม
อำนาจต่างๆในปัจจุบันได้ไหม
อืม
คำตอบก็คือ
ไม่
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 ในเมื่อไม่สามารถเข้าถึงแหล่งข่าวทั้งชั้นไกล ชั้นกลาง ชั้นใกล้ สิ่งที่ตุ๊ดรีวิวเอามาเขียน เอามาเขียนจากอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตุ๊ดรีวิวทำในแต่ละวันก็คืออ่านข่าวหนังสือพิมพ์เหมือนพวกเรา
เออ
พอตกกลางคืนก็ปิดไฟแล้วก็เอาเทียนมาเล่มหนึ่งแล้วก็จุด
เออ
แล้วก็นั่งเทียน เพ่งเข้าไปค่ะ เพ่งเข้าไป แล้วก็เอาตัวละครในหน้าสื่อต่างๆเนี่ย
มา
เออ
มา
fabricate มาร้อยเรียง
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 อา
ตามที่เพ่งกระแสจิตเพ่งกสิณไปที่เทียนเล่มนั้น
อืม
แล้วก็จินตนาการว่าพรุ่งนี้คนอยากฟัง
เออ ๆ
อะไร
ในทำนองไหน mood and
อะไร อ๋
เออ ๆ
tone แบบ
อ
อย่างดีเขาอาจจะทำ
ไหน
audience research ไปหนึ่งอย่างหนึ่งไม่ทำได้ไหมมโนเอา
ไม่ทำหรอก ไม่ทำหรอก
เทียน
เพราะว่า
เออ
บอก
มันมันไม่ต้อง research ค่ะ แขกเล่น Facebook ทุกวันแขกก็รู้ว่าแขกเขียนอะไร engage แขกสูง
อืม
เออ
อา
แขก
ๆ ๆ ๆ ๆ
แขกลงรูปตัวเองพร้อมเพลงต่ายอรทัยปุ๊บอะ engagement ขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ คือ
เพลงอะไรพงษ์
คือ research อะ
เปื่อยครับ <chuckles>
research พวกเนี้ย
อืม
research พวกนี้หลังบ้าน Facebook ทำให้เราทุกวัน
อืม
อาเราก็เลยจะรู้
ใช่ไหมกด
ใช่
กดเข้าไปใน dashboard เห็นกราฟทุกวัน
เออ
ไม่ต้อง research
อืม
อืม
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายก็คือว่าเราอะควรจะให้คุณค่า
อ๋อ
ครับ
กับสิ่งที่ตุ๊ดรีวิวเขียนแค่ไหน สำหรับพี่แขกคุณค่าของสิ่งที่ตุ๊ดรีวิวเขียนนะคะ
อืม
มีคุณค่าประมาณ เอ่อ เอ่อ กระดาษเช็ดมือในห้องน้ำตามส้วมสาธารณะค่ะ
ทิชชู่ อืม
โอ้โฮ
เออ นี่ เพราะฉะนั้นนะทุกคนแบบรู้เลยคำ ผกาจะเขียนอะไรแล้วแบบยอดแชร์จะฉ่ำแล้วเป็น viral
คือ
อืม
อาจารย์อ่า
ต้องมีเพลงต่ายอรทัย
เออ
<chuckles> ถ้าไม่มีก็จะเงียบกว่าใช่ไหม?
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์เจษฎา เด่นดวงบริพัตร เขาด่าแม่
พัน ไม่ใช่พัด พัน
เดียวบริภัณฑ์
พันเออ
อืม
ด่าแม่เนี่ย
อือ ๆ
บอกว่า เอ่อ เหลือง เอ่อ เหลืองน้ำเงินแบบ แบบหยุมหัวแดงหนักมาก แต่แบบ
ส่วน
เหล่าผู้เชียร์พรรคเพื่อไทยเนี่ยมัวแต่ไปด่าส้ม เขาด่าแม่ไหม?
อ๋อ อธิบายได้ค่ะ เอ่อ เหลืองเนี่ยไม่มีอะไรต้องด่า เพราะเขาไม่มี agenda ซ่อนเร้นเหลืองเนี่ยเขาเป็นผู้ขวาจัด
อืม อืม
fundamentalist มีเฟรม มีกรอบคิดเรื่องชาติ แบบ เอ่อ สามัคคีอยากจะสร้างกำแพงกั้นระหว่างไทยกัมพูชา เกลียดทักษิณ
อา
เพราะคิดว่าทักษิณขายชาติ อันเนี้ยเป็นเหลืองเข้าใจได้ไม่ยากนึกออกไหมคะ
อืม
เหลืองไม่
อา
ไม่สนับสนุนประชาธิปไตย เหลืองต้องการเอาการรัฐประหารมาแก้ไขปัญหาของประเทศชาติ เหลืองไม่ต้องการการเลือกตั้ง เหลืองต้องการ set zero เอา เอานักเลือกตั้งออกให้หมด
การเมืองคนดี
อา
เหลืองต้องการ
อืม
อ่า เหลืองคือแฟนคลับพระอลงกตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ อันนั้นคือเหลืองใช่ไหม
อือๆ
เป็นพุทธ
อืม
อ่า อ่า ซื่อสัตย์ ถ้าเหลืองนะ โปรไฟล์เหลืองจะต้องมีรูปพระพุทธรูป
พระพุทธรูปมี
หรือรูปพระพุทธเจ้า
แชร์คำคม
แล้วก็มีรูปธงชาติ
อืม
หรือไม่ก็จะมีรูปมะลังมะเลืองแบบที่เราเห็นกันนะ
เออ เออ ๆ
อันนั้นคือเหลือง เพราะฉะนั้นน่ะ เหลืองเขาไม่ได้สนับสนุนประชาธิปไตย เข้าใจไม่ยาก ส่วนน้ำเงินนั้น น้ำเงินนั้นไม่ใช่มิตรแท้และศัตรูถาวรค่ะ
อืม
พี่แขกบอกได้เลยว่าน้ำเงินเนี่ยเขาเป็นนักการเมือง
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาขัดใจเราเรื่องกระทรวงมหาดไทยกับคดีเขากระโดง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหว
อา
การเคลื่อนไหวของ ของน้ำเงินเนี่ยก็ไม่ยาก
อา
น้องแบดลูก ใจเย็นลูกเนี่ย พี่แขกก็จะพูดกับพลาดอนแบบนั้น
<chuckles>
น้องแบด พี่รู้ว่าน้องแบดไม่ได้คิดแบบนั้น พี่รู้ว่าน้องแบดไม่ได้เชื่อแบบนั้น
เออ
แต่ตอนนี้มันเป็นเกมเกมการเมืองที่น้องแบดต้องเล่น
เออ ๆ อา
เพราะฉะนั้นน้ำเงินเนี่ยค่ะ
อา อา
น้ำเงินเนี่ย
อืม
เออ
นักการเมือง
เป็น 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 เขาเรียกว่าอะไรดีอะ น้ำเงินเนี่ยผุดๆเกิดๆอยู่ อยู่ข้างๆเรานี่แหละ ไม่ไปไหน
อืม
และเขาก็มีเกมการเมืองอัน
เออ ๆ
อันเข้าใจได้เลยไม่ไม่ซับซ้อน
ใช่ก็เป็นนี่คือ ธรรมดาของนักการเมืองซึ่ง
ไม่ได้แปลว่าเราชอบเขานะ
เออ
ไม่ได้แปลว่าเราชอบเขา
อืม
และน้ำเงินไม่เคยสร้าง branding ของตัวเองมาจากการเป็นนักประชาธิปไตย
อืม
ข้อนี้สำคัญนะคะ
อืม อืม
น้ำเงินไม่เคยสร้าง branding ของตัวเองว่าฉันมีกระดูกสันหลังตรงกว่าใคร
อืม
น้ำเงินไม่เคยสร้าง
อืม
branding ของตัวเองว่าฉันสนับสนุนประชาธิปไตย
อืม
อืม
น้ำเงินไม่เคยสร้าง branding ว่าฉันจะปฏิรูปกองทัพ น้ำเงินไม่เคยสร้าง
อืม
branding ว่าฉันจะทำรัฐสวัสดิการฉันจะลดความเหลื่อมล้ำจะในน้ำเงินเขาไม่ได้มีการสร้าง
อืม
branding มาเป็นคนรุ่นใหม่อะไรแบบนั้นน้ำเงินน่ะชื่อเขาบอกน้ำเงิน blue
Blue
blue มันชัดเจนว่า blue
โอเค ชัดเจน ชัดเจน
อ๋อมันชัดเจนมันชัดเจนคุณคุณต้องการอะไรจากเขา blue แล้วเขา
เออ
อา
ก็เป็นการเมืองแบบ provincial เขาเป็นการเมืองแบบ
อืม ล
อืม
เขาจะเอาจังหวัดขับ
ลงพื้นที่บ้านใหญ่นู่น
เอาจังหวัดเขาให้
อืม
อืม
เจริญก้าวหน้าเขาไม่เคยพูดเรื่องความเป็นธรรม
เออ
อืม
เออ
อืม
เขาเป็น blue
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นดิฉันจะไปด่าอะไรพรรคน้ำเงิน
เออ